อ่าก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องเรานะครับก็ใครอยากมีโลโก้ช่องติดหลังชื่อแบบนี้เท่ๆนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับใครสนใจสมัครใต้คลิปเลยครับขอกราบขอบคุณทุกคนมากนะครับอ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้ก็มีอัปเดตอีเวนต์เข้ามาใหม่นะเป็นอีเวนต์จี้นะมีจี้ใหม่เข้ามานะครับแล้วก็มีจี้ dark ใหม่นะครับแล้วก็มีจี้ dark เลหลังเข้ามาด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามีอะไรเจ๋งๆบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะสำหรับคลิปที่แล้วนะครับคือมันเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยทำให้เออคลิปมันปลิวไปแล้วนะครับเออผมก็เลยไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์นะก็ต้องขอโทษทุกท่านจริงๆนะครับเออผมจะผมไม่ได้ตั้งใจเว้ยเออคือมันแบบกดผิดนะครับ <laughs> เออก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะผมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วนะมาวันนี้ก็มีอีเวนต์จี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามีจี้อะไรบ้างนะครับสำหรับจี้ใหม่เนี่ยมีสองจี้นะครับก็คือสูตรติดปีกนะครับสูตรปีกจุดจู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 โจมเออติดอ่างนะครับแล้วก็มีชูเตอร์ใยแมงมุมนะครับเวอร์ชัน dark เวอร์ชันธรรมดามาอ่านในนี้ดีกว่านะครับลืมไปนะสำหรับจี้ใหม่นะครับก็มีสองจี้นะเป็นจี้ชูเตอร์ใยแมงมุมนะครับ dark กับธรรมดาแล้วก็มีสูตรปีกจู่โจมนะครับ dark กับธรรมดาเหมือนกันจี้ใหม่จะมีสองจี้แล้วก็มีจี้ อัปเกรดเป็น dark ใหม่นะก็คือมีสามจี้นะมีราชาที่ถูกนรเทศค้างคาวรองเท้าสาบนะครับแล้วก็บ้านเฮอริเคนนะมาดูไอ้ที่พิเศษก่อนนะครับไอ้พวกเนี้ยปกติจี้ที่เวอร์ชันธรรมดาเป็นเวอร์ชัน dark นะมันจะเพิ่มแค่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่เนี่ยมันเพิ่ม skill มาด้วยนะผมค่อนข้างทึ่งนะเพราะว่าปกติมันไม่เพิ่ม skill นะครับอันเนี้ยปกติมันมีสอง skill ก็คือโลกมืดกับเนรเทศอันเนี้ยมันเพิ่มเมื่อถึงพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายข้ามทางที่ถูกคูณนะครับมันเป็นจี้สาม skill เว้ยเออผมแปลกใจมากเออเป็นการปรับเปลี่ยนที่ดีนะครับอืมจากจี้สอง skill เวอร์ชัน dark เป็นสาม skill อย่างเงี้ยเออหวังว่าจี้ในอนาคตที่เป็นสอง skill เนี่ยจะอัพเป็นสาม skill นะครับผมหวังว่าอย่างนั้นนะอืมสำหรับจี้นี้เนี่ยมันก็มีเมื่อก่อสร้างนะครับโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์โลกมืด ถามว่าเอฟเฟกต์พื้นที่ดีไหมผมมองว่ามันดีนะครับแต่ว่าเงื่อนไขของมันอ่ะก็คือเมื่อก่อสร้างอย่างเดียวไงอืมถ้ามันเพิ่มเมื่อก่อสร้างหรือตกมาด้วยอ่ะจี้เนี่ยจะยืดหยุ่นในการใช้งานมากนะครับเอาไปเล่นกับหลายตัวได้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเมื่อก่อสร้างมันค่อนข้างเล่นเกมเร็วไปนิดนึงนะครับถ้ายืดยื้อเนี่ยเกมไอไอจี้นี่อาจจะไม่มีประโยชน์ก็ได้นะครับมันต้องแบบเน้นเร็วนะครับอืมพื้นที่โลกมืดทำอะไรได้ก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาลงเนี่ยก็ skill ไม่ออกนะครับก็เป็นอะไรที่โกงอยู่นะครับอืมโดยรวมประมาณนี้เพิ่มไอ้ย้ายล็อกเมืองคูณมาเอ้ยไม่ใช่ย้ายล็อกเมืองคูณดิย้ายไอ้คูณเมืองออกจากบ้านเขาเนี่ย เพิ่มเข้ามาถามว่าจี้มันเล่นได้ขึ้นไหมผมว่ามัน มันก็ดูโอเคอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็อยู่ให้เกณฑ์กลางๆแล้วกันนะครับ skill มันดีอยู่แต่ว่าเงื่อนไขในการใช้งานมันค่อนข้างน้อยนะครับส่วนนี่รองเท้านะครับปกติมันมี Dimension กับกุหลาบใช่ป่ะอันนี้ Dimension ห้าสิบห้านะครับอันนี้กุหลาบเจ็ดสิบห้าโอเคเปอร์เซ็นต์ก็ใช้ได้นะครับและมันแถมมาอีก skill หนึ่งครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ฉันนะโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าพันทางคูณสี่นะครับเป็นไง กลายเป็นจี้สาม skill เฉยเลยนะครับในเวอร์ชัน Dark นะรองเท้ากระต่ายนะครับอันนี้ใครที่ทำเวอร์ชันแรกเนี่ยสามารถเอามาทำ Dark ได้เลยนะครับเวอร์ชันแรกเนี่ยเวอร์ชันธรรมดามันมีแค่ dimension กับกุหลาบอันนี้มีเพิ่มเมืองแพงมาด้วยนะเป็นอะไรที่ดีขึ้นนะนี่รองเท้านี้น่าใช้ขึ้นมาเลยนะสาม skill นะบ้านแพงด้วยนะครับและต่อมาเป็นบ้านเฮอริเคนอันนี้เนี่ยมีสาม skill อยู่แล้วนะครับเพิ่มแค่เปอร์เซ็นต์ก็มีเตะนะครับมีกุหลาบเจ็ดห้าแล้วก็มีขังคุกนะครับจี้เนี่ยถามว่าดีไหมผมก็ว่ามันกลางๆนะเหมือนไอ้ในประเทศค้างคาวเลยนะมันเป็นจี้ที่เฉพาะกลุ่มมากนะเป็นอะไรที่แบบ เท่าที่ผมคิดออกอ่ะผมเอาไปใช้กับพระได้นะครับสำหรับไอ้จี้บ้านเฮอริเคนก็คือใช้เทคนิคเตะทำลายโล่แล้วก็ออฟขโมยเงินนะครับแล้วก็ย้ายนักอัญเชิญนะสามารถย้ายเขาได้โดยที่ทอยครั้งเดียวนะครับถ้าเขาไม่มีการนักอัญเชิญนะนะแต่ว่าจี้เนี่ยมันค่อนข้างเล่นยากแล้วก็ เออเฉพาะกลุ่มนะครับไม่หลายตัวไม่ค่อยไม่ค่อยใช้อ่ะไอจี้เนี่ยนะครับก็เลยอาจจะทำให้มันไม่ค่อยน่าทำนะเบสเซตประมาณนี้สำหรับจี้ Dark นะครับส่วนจี้ใหม่มีอะไรทำไมเราถึงอ่านจี้ Dark ใหม่ก่อนวะนะครับนี่เราต้องอ่านจี้นี้ก่อนนะมีอะไรนะจี้สูตรปีกก็มีบัตรเชิญนะมีเต๋าแตกแล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับก็ เออเป็นอะไรที่ดูดีนะเวอร์ชัน Dark เท่าไหร่วะ กันหกสิบ อือหือ ทำไมไม่ให้มาหกห้านะครับ เพิ่มบัตรเชิญมาเจ็ดห้าเพิ่มทำลายเต๋ามาเป็นสี่ห้า แต่ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่เพิ่มผมไม่เข้าใจทำไมวะ โอ้โหถ้าเพิ่มมาหกห้านี่โอเคเลยนะนะครับ อันนี้ก็เป็นบัตรเชิญกันเอฟเฟกต์อันตรายก็มีเต๋าแตกนะครับก็ดูดีอยู่นะแล้วก็ shooter อันนี้ทำอะไรได้ มีกันวิกนะครับแล้วก็มี เมื่อก่อสร้างโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันโอ้โห skill โคตรโบราณนะครับไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังคุกโอเค เวอร์ชัน Dark สี่ห้านะครับ ไอจี้นี้ไม่รู้สึกว่าจะเอาไปเล่นกับอะไรเลยนะครับเพราะว่า มันมีจี้หนึ่งที่ skill คล้ายๆกันก็คือรองเท้าโครนะครับและรองเท้าโครมันเป็น dimension มันใช้ได้หลายตัวมากกว่านะครับอันเนี้ยก่อสร้างแล้วกลับเมืองมัน น้อยตัวจะได้ใช้นะครับก็เลยคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้มั่งจี้นี้ก็ต้องรอดูกันยาวๆนะครับเผื่อจะมีตัวมาเล่นกับจี้นี้นะแต่ทุกวันนี้เนี่ยผมว่าไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะ จี้ใหม่อันเนี้ยก็ดูน่าสนใจอยู่แต่ผมว่ามันยังไงไม่รู้อะป้องกันเอฟเฟกต์มันยังน้อยไปนะครับหกสิบนะมันมีอันที่ดีกว่าก็คือบัตรเชิญเพชรสีแดงอย่างเงี้ยมันมีการหกห้าเลยนะครับอืมส่วนเตาแตกนี่ถามว่าดีไหมมันดีนะแล้วมันก็อันตรายนะแต่ว่ามันสาบติดค่อนข้างยากเพราะว่ามันเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับสี่ห้านะแต่ถ้าติดทีก็ น่ากลัวเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เดี๋ยววันนี้เรามาลอง ทำจี้นี้มาเล่นดูดีกว่านะครับ ส่วนจี้ที่น่าทำในเลไอเลหลังรอบนี้ก็มีหลายจี้นะนะครับผมว่าถ้าใครไม่มองจี้ใหม่เนี่ย มาหาทำจี้เลหลังที่แบบจำเป็นจำเป็นดีกว่านะครับอย่างเช่นก่อลอยฟ้าโล่อย่างเงี้ยหมวกในประเทศนะครับเนี่ย บัตรคาปิบาร่าแล้วก็เอ่อจี้แปนเนรเทศนะครับ สี่ จี้เนี่ยผมว่ามันได้ใช้ยาวๆนะมันยังไงก็ได้ใช้อะนะครับมันเป็นจี้ที่ดีนะ สี่ จี้นี้ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยผมแนะนำมาจัดพวกนี้ก่อนนะครับถ้างบเหลือค่อยไปมองหาพวกใหม่ๆนะ หรือไม่ก็ข้ามไปเลยก็ได้นะผมว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่วะจี้ใหม่นะครับแล้วก็จี้ dark ใหม่เนี่ยที่ผมสนใจจริงๆก็จะเป็นไอ้รองเท้ากระต่ายนะครับรองเท้ากระต่าย ในเวอร์ชัน dark นะเวอร์ชันธรรมดามันมีสอง skill เนี่ยเห็นปะ มีสอง skill ถ้าทำเวอร์ชัน dark มันจะเป็นสาม skill นะครับนี่ สาม skill แต่ผมไม่ค่อยชอบพื้นหลังมันเท่าไหร่วะนะครับมันดูไม่เท่เลยอะนะประมาณนี้นะครับแนะนำถ้าใครจะทำจี้แนะนำไปเก็บพวกล่างๆก่อนนะครับเนี่ยพวกบัตรคาปิบาร่าแปนเนรเทศเกาะลอยฟ้า หมวกเนรเทศมาแค่เวอร์ชันธรรมดานะครับ แต่มันก็ใช้ได้นะทำเวอร์ชันธรรมดามาใช้ก่อนก็ได้นะครับรอไว้อัปเกรดเป็น dark เผื่อในอนาคตมันมีนะอืมประมาณนี้ครับมาวันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มกันว่า จะหมดไปเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ปิดไอ้นี่มาให้ดูแล้วกัน บัตรเชิญไอ้ เต่าแตกนะครับเต่าแตกนะเอามาเล่นกับเคนดูป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า สองหมื่นสองพัน วันนี้เท่าไหร่นะครับอีเวนต์นี้ใครทำอะไรก็อย่าลืมมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวผมไม่ผมไม่ทำคลิปปิวแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาตอบ <laughs> ขออภัยจริงๆนะมา หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับไอ้ หนึ่งจุดแปด โอเค rate เท่าเดิมการสุ่มเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะ ส่วนนี้ร้านขายออฟเออผมไปเลื่อนเห็นออฟไอ้นี่มา นี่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  เชดได้สองอันเลยนะผมว่าจะซื้ออยู่แล้วเนี่ยนะครับ มีใครอยากเห็นไหมว่ามันกันดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปซื้อมาให้ดูนะบอกได้เลยว่าเด็ดนะครับเอาไปเล่นกับได้หลายตัวนะหลายตัวไม่มีป้องกันขโมยนะครับ ส่วนออฟพวกนี้เนี่ยค่อนข้างแพงนะผมไปดูมาแล้วขั้นต่ำก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอันเลยนะครับแต่ว่ามันเป็น skill ที่ดีนะแต่มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงคือแบบโอ้โหราคานี้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พักก่อนนะครับไม่รวยจริงไม่ซื้อนะมาแล้วก็มาพูดเยอะแล้วเดี๋ยวไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับออฟเนี่ยผมมองว่า น่าซื้อนะราคาดีนะครับ อืมเดี๋ยวเราค่อยมาช็อปกันทีหลังนะไปเดี๋ยวเราไปสุ่มอีเวนต์ก่อนวันนี้นะจ๊ะ ไปเดี๋ยวมาดูกันเลยสุ่มแบบ ห้าสิบก่อนแล้วกัน ไอจี้เลหลังก็น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นบัตรคาปิบาร่าพวกแปนเนรเทศค้างคาวอะไรพวกเนี้ยถ้ายังไม่มีอ่ะไปเก็บพวกนั้นก่อนจี้ใหม่อ่ะมันไม่น่าสนใจเท่าจี้เก่าหรอกผมว่านะถ้ายังไม่มีจี้เก่าไปทำจี้เก่าก่อนนะครับยังไงก็ได้ใช้นะแต่ตอนเนี้ยไปขายจี้ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาอ่าโอเคผมกลับมาแล้วนะพร้อมกับเปลี่ยนภาษานะก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับรอบนี้ลองภาษาอังกฤษดูบ้างนะเผื่อมันจะดีขึ้นนะครับรอบที่แล้วเราปิดจี้ไปแค่ทำ dark สาม เอส หมดไป หมื่นเจ็ดพัน นะครับหลาบมากนะตอนนี้เรามาสุ่มแบบใจเย็นกันดีกว่านะครับรอบที่แล้วเรามีคนบอกว่าเหมือนจะมีคนบอกว่าอะไรนะสุ่มเร็วเกินไปอะไรเงี้ยมันมันมีผลนะครับ อันนี้ไม่รู้จริงเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าเกลือมากเลยนะคลิปที่แล้วนะมา เดี๋ยวเรามาลองดู แต่กดจี้มันกดใจเย็นไม่ได้เด็นะครับมันสุ่มเยอะนะ ทำให้เป็นเลขกลมๆก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ สองหมื่นสองพัน นะ เศษเราไม่นับนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า สองหมื่นสองพัน อยู่ไหมนะครับสำหรับจี้บัตรเชิญนะ ลองแบบกล่องร้อยเลย อืม ได้ขี้เถ้ามาอันหนึ่งนะครับ สอง โอ้โห A บวกไม่ออกเลยกล่องแสงตั้งเยอะ อื้อหือ เอาว่ะ ท่านผู้ชม มันมาอีกแล้ว ความรู้สึกนี้มันอะไรกัน โอเค อ่ะ สุ่มแบบนี้ก่อน ผมขี้เกียจสุ่มแบบหนึ่งแต้มอะครับ ผมจะกดทิ้งไปเลยนะ ไม่เอาวัตถุดิบกล่องฟรีนะครับ ใช้เพชรล้วนๆ มากล่องห้าสิบ พันหนึ่งเมื่อกี้ A บวกไม่ออกเลยนะครับ กล่องร้อย มาดูพันหนึ่งกล่องห้าสิบดูบ้าง เฮ้ย ไม่มาอีกแล้วเป็นไรวะ โอเค มาแล้ว ไอ้แท่งมืดนะครับ เหมือนกล่องห้าสิบจอกดีกว่าปะ A บวกมาแล้ว ขออีกสักอันหน่อย A บวก แต่จี้รอบนี้ผมมองว่ามันไม่สวยยังไงไม่รู้อะ มีใครคิดเหมือนกันปะ ดูยังไงไม่รู้อะ ไม่ ไม่ ไม่สวยยังไงไม่รู้ ดูเดี๋ยวพื้นหลังก็ไม่สวยนะ จี้ดาร์กรอบเนี้ยนะ เอาเมื่อกี้เราได้มาอันหนึ่งเลยใช่ไหมอะ ลองร้อยอีกรอบดิ เหมือนรอบนี้ผมต้องสุ่มห้าสิบว่ะ ร้อยไม่ออกเลยอะ อื้อหือ กล่องแสงทุกชิ้นดู ไม่มี A บวกเลย ดวงสวยจัดนะ สุ่มแบบห้าสิบนะ เดี๋ยวเราไปกลับไปสุ่มแบบห้าสิบ อ่ะ สองพันแล้วยังไม่ได้เลยเลยนะกล่องร้อย ได้มากี่อัน อันเดียวนะครับ โอ้โห ออกยากจังอ่ะ แย่แล้ว เปลี่ยนเป็นสายอินโดช่วยไปเนี่ยนะครับ มาต่อ ห้าสิบเพชร จัดไป หรือว่าผมต้องสุ่มตอนเย็นวะ สุ่ม ช่วงนี้รู้สึกไม่มีดวงกับอะไรเลยนะ ไม่มีดวงกับเกมเศรษฐีเลยนะ สุ่มไม่ ไม่เคยได้อะไรแบบถูกๆเลยนะ ปิดทีนี่หลายหมื่นน่ะ ดูดิ โอ้เหมือนต้องพักก่อนว่ะท่านผู้ชม เหมือนผมต้องไปย้ายไปสุ่มตอนเย็นว่ะ อือหือ อือหือ หมดไป สี่พัน ได้ A บวกมาอันเดียวเนี่ยนะ รั่วเลยนะครับ อ่ะ อีกพันหนึ่งดูดิ ห้าพัน ไม่ออกผมพอแล้วนะ เดี๋ยวผมขอย้ายไปสุ่มตอนเย็นนะครับ มีใครอยากเห็นสุ่มตอนเย็นไหม <laughs> จะมาไงวะ ดูดิสุ่ม โอเคกว่าจะออกมาต่อแล้วกันทั้งนั้น ห้าพัน ออกอันออกมาสองอันนะ A บวก เกินน่ะ เพิ่งได้ S เดียวนะ ลูกหาตั้ง หก S หมดอีกแล้วเพชรนะครับ อืม ไม่ค่อยได้อะไรเลยอะสุ่ม โอเคเหมือนจะออกสวย สวย เออ มันต้องงี้เดี๋ยวว่ามา สอง เอส แล้ว ตั้งนานไม่ออกโถ่เอ้ย ต่อ ชิบหาย มาสุ่ม ห้าสิบนี่แหละนะครับ กล่องร้อยเงียบกิ๊บเลย อือหือ โอเค ได้เท่าไหร่แล้ววะ ได้ห้าแล้ว ขาดอีกเจ็ดนะครับ A บวกเจ็ดอัน จี้ใหม่อ่ะ ส่วนตัวผมว่ามันไม่น่าสนใจอะไรขนาดนั้นนะ เออ ข้ามได้ก็ข้ามนะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่สุดเท่าจี้เก่าอะไรเงี้ย ให้มาหกสิบ และอีกจี้หนึ่งก็ดูไม่ค่อยได้ใช้อะไรปะวะ ใช่ไหม ตัวอะไรใช้อ่ะ ขังคุกอ่ะใช้อยู่กันวิกใช้อยู่ แต่ว่ากลับเมืองตัวอะไรใช้นะ ผมยังคิดไม่ออกเลยนะ นะ ขาดอีกห้า ได้เจ็ดแล้วใช่ไหมตอนนี้ อ้าวหกเหรอ ชิบหายแล้ว นับเลขผิด โอ้ ขาดอีกหก มา กับ หมื่นหกพัน ของเรานะครับ ต่อ ถ้าใครจะทำจี้อ่ะ แนะนำไปเก็บพวกจี้เก่าๆก่อนนะครับ พวกแบบเกาะโล่ซุปเปอร์อะไรพวกเนี้ย ใครยังไม่มีอ่ะ แปลนเนรเทศคูณเมืองอ่ะนะครับ ของดีนะ แล้วก็บัตรคาปิบาร่าอย่างเงี้ย ใครยังไม่มีผมว่าน่าจัดนะ ไปจัดพวกนั้นก่อนดีกว่า แทนที่จะมาทำไอ้จี้ใหม่นะครับ เฮ้ย มันจะล็อกไปไหนเนี่ย อื้อหือเอาแล้วท่านผู้ชม หมื่นหนึ่งจะปิดไหมเนี่ย ใครทำเว้นก็เหมือนเดิมครับหมื่นห้าขึ้นไปนะ ด้วยความหวังดี มันออกยากนะครับ ผมไม่รู้คนอื่นปิดไปเท่าไหร่แต่ผมแบบซวยทุกรอบอะ ไม่รู้เป็นที่อะไรนะครับ อันนี้แหละกล่องเนี้ยมาคอมกระตุกนั่นเห็นปะ ขาดอีกห้านะครับ เดี๋ยวเสร็จคลิปจบคลิปผมจะไปซื้อออฟไอ้นั่นไว้ออฟ กันอะไรกันขโมยมาเบิ้ลสี่สิบ ดีนะจัดเซตได้หลายเซตเลยนะการขโมยให้มาตั้งสองชิ้นเนี่ยร้อยหนึ่งปะ คุ้มนะครับ ใครยังไม่มีอ่ะน่าจัดเลย เล่นได้หลายตัวเลยนะเมเรียวไม่ใช้คอร์สอย่างเงี้ย นะครับไนกี้อย่างเงี้ยไนกี้ร่างเก่าอ่ะไม่มีการขโมยอ่ะนะครับ เอาไปใส่นี่ตึงเลยนะ ไม่ต้องกลัวพวกขโมยแล้วนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันดีอยู่นะอ่ะอันนี้ออกเห็นไหม <laughs> เฮ้ยจะหมื่นหนึ่งแล้วมา อย่าให้มันเกินนี้เลยนะครับ จะเอาเพชรไปทำอย่างอื่นด้วยนะเนี่ย โอเคออกจัดไป สุ่มแบบเท่าไหร่กันอย่าลืมมาพูดคุยกันนะครับคือผมแบบวันนี้ผมสุ่มแบบห้าสิบไง แบบร้อยเกลือจัดเลย ขาดอีกสองนะครับ ตรึงตรึง ที่จริงผมไปทำบัตรคาปิบาร่าจะดูดีกว่านี้นะ เอามาเล่นกับเคนอะ แต่ว่ามันจะขาดเรื่องป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเลย อีกสองอีกสอง ยาหมื่นเลยนะครับ สองชิ้นเองลูกพี่ โอ้ หมื่นอีกแล้วนะครับทรงนี้ อ่ะ <laughs> จี้เต็มอีกแล้ว ขายไปเป็นพันเลยนะเมื่อกี้เนี่ย อ่ะหมื่นหนึ่งได้อะไรนะครับ เท่าเดิมนะ หมื่นหนึ่งได้มา ห้า เอส ก็โอเคอยู่นะ ห้า เอส ได้อะไรบ้างวะ ยังไม่ได้อะไรเลยนะ โอ้จี้พวกนี้ อุ้ย ก่อลอยฟ้านี่ ห้า เอส เองนะ นะครับ อุ้ย ดูดีน่าจัดนะเนี่ย มาต่ออีกสองชิ้นสุดท้าย ในงบ สองพัน เพชร มา อย่าเกินเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โห สองอันเอง การสุ่มแจ็คพอตที่โคตรเกลือนะครับ โอ้โห ผมพอแล้วแหละ ถ้างั้นนะนะครับ สองอันสุดท้ายออกยากจัง เดี๋ยวผมต้องพักก่อนนะ โอเค <laughs> ไม่บ่นมันก็ไม่มา อ่ะ อันสุดท้าย อันสุดท้ายมา จะพักแล้ว ไปพอแล้วนะครับ ไม่สุ่มแล้ว ไม่สุ่มแล้ว สุ่มทีไรหมดตัวทุกทีนะครับ โอเค มาแล้ว อันเนี้ย ใช่เลยนะครับ กระตุกยับเลยเมื่อกี้ มา ครบแล้วนะครับ หก เอส ของเราก็หมดไปประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นสองพัน กว่าๆ ใช่ป่าวะ หมื่นสองพัน เดี๋ยว เออ ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ ก็ถือว่าโอเคไหม ทำจี้หนึ่งหมื่นสองพัน ก็อยู่ในเรทที่โอเคนะครับ ถ้าเกลือมันก็ต้องแบบทะลุ หมื่นห้าพัน อะไรเงี้ย หมื่นห้าพัน ขึ้นไปอะไรเงี้ย ผมเคยนะ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด นะครับ จี้หนึ่งอะนะ แต่เกลือสุดก็ไอ้ สาม เอส หมื่นเจ็ด นั่นแหละนะครับ โคตร โคตรแพงนะ แพงแบบแพงชิบหาย โอเค ได้นี่แหละ โอเค นี่เราก็แลกวัตถุดิบได้แล้ว อืม ใครจะทำจี้ก็ลองคิดดูกันดีๆนะว่าจะทำอะไรนะ แต่ผมอย่างที่ผมแนะนำนะ มาหาพวกจี้พวกนี้ก่อนนะ ถ้ายังไม่มีนะครับ เนี่ย สี่จี้หลักนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้างบเหลืออยากได้จี้ใหม่ก็ค่อยไปทำนะครับ จี้ที่ ผมคิดว่าน่าทำในรอบนี้ก็น่าจะมีแค่รองเท้ากระต่ายดาร์กนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่รู้จะไปเล่นกับอะไรนะ ไอ้นี่ก็เหมือนจะดีนะ บัตรเชิญกันเอฟเฟกต์อะไรเงี้ย แต่ผมติดที่ว่าการเอฟเฟกต์มันไม่ถึง หกสิบห้า นะครับ อืม ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกัน แต่ส่วนตัวถ้าผมเลือกได้นะ ถ้าไม่ติดที่ว่าผมอยากปิดมาเล่นน่ะ ผมไม่ทำนะครับ เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่านะครับ อืม ส่วนตัวก็มองว่าประมาณนี้นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย